สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับไออีกแล้วนะคะ ในช่องของ Showeyez ค่ะ ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ วันนี้ไอจะมาแนะนำครีมซองใช้ดีกันอีกแล้วค่ะ ครีมตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการกู้ผิวแบบเร่งด่วนเหมือนไอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไอก็คือแบบว่าต้องออกไปถ่ายรูปถ่ายงานนะคะ เจอทั้งแดดทั้งฝนทั้งฝุ่นเลยนะคะ เจอมลภาวะเป็นพิษต่างๆต่อผิวเนาะ ก่อนหน้านี้นะคะไอก็เลยไปเจอครีมซองตัวหนึ่งในเซเว่นมานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เตะตามากๆแหละ เออ แล้วแบรนด์เนี้ยต้องเป็นแบรนด์ที่แบบว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วด้วยนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นเจ้าแม่ครีมซองเลยก็ว่าได้นะจ๊ะ คือรีวิวของเขาเนี่ยล้นหลามมากๆ รีวิวกันเยอะมากเลยก็ไม่ได้แล้วฉันฉันจะต้องลองฉันต้องใช้บ้างแล้วละอะไรแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ ทางเราก็เลยจัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยก็คือเห็นผลลัพธ์ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ก็เลยจะมาแชร์แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ ซึ่งครีมซองที่ไอพูดถึงวันนี้นะคะ ก็คือ นี่เลยค่ะ ทาดา ตัวนี้นะคะจะเป็นเซรั่มแครอทจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะคะ หน้าตาน้องเขาก็จะเป็นตะมุตะมิแบบนี้หน้าตาน่าใช้มากใครเห็นไม่ซื้อได้ไง เดี๋ยวไอจะให้ดูเนื้อสัมผัสของเขานะคะ ว่าหน้าตาน้องดีมุ้งมิ้งแบบนี้แล้วแบบเนื้อเขาจะเป็นแบบไหนเนาะ นี่เลยลองบนฝ่ามือนะคะ ว้าว นี่นะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มแบบว่าสีข้นๆสีส้มอ่อนๆแบบนี้นะคะ คือวิธีใช้ก็คือทาลงไปบนผิวได้เลยนะคะ เช้าเย็นนะคะ แบบทาก่อนแต่งหน้าหรือว่าทาก่อนนอนก็ได้เนาะเนี่ยก็คือเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ บอกเลยว่าทาแล้วรู้สึกบางเหมือนไม่ได้ทาแบบว่าผิวแบบดูเบาสบายอะ่ะเออแบบไม่หนักหน้านะคะ นี่เลย ซึมเข้าไปแล้ว นี่คือผิวหน้าสดนะคะ เราทักทายกันด้วยหน้าสดวันนี้คือจะให้เห็นหน้าสดทั้งคลิปเลย นี่นะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการกู้ผิวที่โทรมนะคะ ให้กลับมาแบบว่าดูสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ช่วยบูสต์ผิวนะคะ ให้ขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ แถมทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นยิ่งขึ้นด้วยนะคะทำให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นนะคะแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ลงแล้วก็ไร้ริ้วรอยด้วยนะคะมาพูดถึงสารสกัดกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้มีสารสกัดของอะไรบ้างนะคะ แน่นอนว่านี่เลยหน้าซองเขาตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องสารสกัดหลักมาจากแครอทนั่นเองนะคะ น้องแครอทค่ะ ซึ่งเจ้าแครอทเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวที่คล้ำเสียนะคะแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยสีผิวของเราดูสม่ำเสมอด้วยนะคะและที่สำคัญนี่คือยังมีสารสกัดจากน้องมะละกออีกนะคะ เห็นไหมมะละกออยู่ตรงหน้าซองแบบนี้นะคะซึ่งมะละกอนะคะก็จะช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มไม่หยาบกร้านนั่นเองนะคะ และก็ยังมีวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ช่วยบูสต์ผิวนะคะ ให้ดูขาวสว่างกระจ่างใสมีออร่านั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีอัลฟาอาร์บูตินนะคะ ช่วยยับยั้งการเกิดเมลานิน ลดการสร้างเม็ดสีที่ทำให้ผิวหมองคล้ำนะคะ มีกลูตาไทโอนด้วยนะคะ ซึ่งกลูตาไทโอนจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ ดูขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ ดูอมชมพู ดูผิวสุขภาพดีนะคะ และมีแอนตาแซนทีนนะคะ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนะคะ ดูไร้ริ้วรอยยิ่งขึ้นทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะจ๊ะ และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเซรั่มแครอทจุฬาเฮิร์บซองนี้นะคะ ปราศจากน้ำหอมนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งนั่นแปลว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแพ้เนาะ เพราะว่าเขาอ่อนโยนอุ้ยแล้วก็เป็นมิตรต่อผิวมากๆด้วยนะคะ ก็คือผลทดสอบหลังใช้ เจ็ด วันของอายนะคะ รู้สึกว่าผิวมันดูขาวขึ้นน่ะ มันดูแบบมีออร่าอมชมพูมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งดูจากหน้าแก้มได้เลย มันเหมือนเป็นเส้นเลือดสีชมพูอยู่นี่นะคะ อมชมพูเลย ซึ่งถ้าเกิดใครที่ตาม ไอ จี ไอจะรู้ว่า story ของไอนะคะ เป็นคนที่นอนเช้าตลอดนะคะ ซึ่งนอนไม่เคยพอ แน่นอนว่าถ้าเกิดคนที่นอนไม่พอเนี่ย ไม่มีทางที่จะมีผิวสุขภาพดีแบบนี้ได้เนาะ เราก็เลยต้องหา item ที่มันแบบว่ากู้ผิวนิดนึงนะคะ ก็เลยได้น้องตัวนี้มานะคะ เป็นเอาเป็นว่าแบบใช้ดีทุกคนต้องโดนจริงๆต้องโดนนะ ที่สำคัญเลยนะคะ ราคาของน้องเขาเป็นมิตรสุดๆเลยนะคะ ก็คือซองละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ ราคาหลักสิบด้วย นี่ก็คือสามารถซื้อใช้ได้เลยนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็คือสามารถซื้อได้นะคะ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วก็ สี่สิบเก้า บาทเป็น สี่สิบเก้า บาทที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากๆเลย เพราะว่าใช้แล้วมันเห็นผลนั่นเองพี่ไอคะแล้วมันมีขายที่ไหนบ้างคะ ซึ่งครีมซองตัวนี้นะคะ ก็มีจำหน่ายที่ 7-11 นะคะ หรือว่าร้าน Beauty Shop ทั่วประเทศเลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการสั่งซื้อแบบออนไลน์นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee และ Lazada ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาครีมซองใช้ดีที่แบบมากู้ผิวเร่งด่วนแบบนี้นะคะ ขอแนะนำเซรั่มแครอทจุฬาเฮิร์บนะคะ ก็คือตัวนี้เด็ดมากนะ คือต้องโดนแล้วแหละเนาะใครที่แบบมีนัดอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเอาไปใช้เลยนะจ๊ะจะได้สวยทันการกันนะจ๊ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของไอวันนี้นะคะ ใครที่อยากลองใช้ตามแล้วเนี่ยก็ไปหาดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันเนาะใครที่อยากให้ไอทำคลิปแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไอต้องไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ